สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับ ผมสนครับสาระสนเทรดนะครับ วันนี้วันพุธที่ 6 มีนาคมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าราคานะครับโอ้โหเมื่อคืนค่อนข้างหาลือหันเลยนะครับ ราคา BTC นะครับขยับค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นตั้งแต่เช้าไปถึงช่วงค่ำนะครับ ขึ้นไปถึง high แล้วที่5 69,000เนอะแล้วหลังจากนั้นครับอยู่ดีก็มีการปล่อยราคาลงมาแรงๆนะครับ ราคาวิ่งลงไปจุดต่ำสุดเนี่ยก็อยู่ประมาณ 59,000 เลย การขยับในรอบ 1 วันเนี่ยโอ้โหความต่าง volatility เนี่ยระดับ 10,000 เหรียญนะ ต้องบอกว่ารุนแรงจริงๆครับ ถ้าเราไปดู ATR เนี่ยถ้าเป็น daily นะ ATR อยู่ระดับ 3,000 แปลว่าเมื่อวานเนี่ยขยับอยู่ระดับ 3 ATR เลยทีเดียวนะโหต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยผันผวนสุดๆนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในแง่ของเทคนิคนะเราจะเห็นอะไรบางอย่างนะ ราคานะครับสร้าง high ไว้นะครับในเราสังเกต MACD นะครับ RSI ประกอบด้วยนะครับแล้วก็ไปทำ high ที่จุด 69,000นะครับหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ย่อตัวลงมาแรงๆ วันนี้ราคาสวิงกลับนะแต่เป็นจุดสังเกตดีๆว่าราคาเนี่ยควรจะต้องกลับขึ้นไปทำ high หรือเปล่า ถ้าไม่ทำ high หลายๆคนก็จะมองตรงนี้เป็น divergence นะก็อาจจะต้องลองสังเกตดูนี้ดี divergence เป็นจุดสังเกตที่ดีในการที่เราจะมองว่าแรงมันเริ่มตกแรงมันเริ่มผ่อนนะ และถ้าหลุดโครงสร้างตรงจุดที่มันเคยทำจุดต่ำลงมาเนี่ย คือสมมติว่าไม่ผ่าน 70,000นะครับ แล้วก็สวิงกลับลงมาในจุดที่ต่ำกว่า 59,000 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องมองว่าอาจจะเป็นจุดกลับตัวในภาพใหญ่ ๆ ได้นะ ตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะตรงนี้ผมดูใน time frame สัก 4 ชั่วโมง แต่เราไปดูอีก flow หนึ่งนะ อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตที่ดีเลยนะ ก็คือตัวนี้ครับ Bitcoin ETF Flow นะฮะ แต่ว่าเมื่อวานนะฮะ Net Flow ยังเป็นบวก การขึ้นลงในระดับนี้แต่ Net Flow ยังเป็นบวกนะ เราดูตัวนำตลาดก็จะเป็น IBIT นะครับของทาง BlackRock นะ มี Net Flow ในระดับ 788 ล้านนะครับ โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ขึ้นคือแบบเป็นแรงซื้อแบบหลักๆ มาจากทางนี้เลยนะ แล้วก็มีอีกเจ้านึงก็คือของFidelity นะอันนี้เจ้าที่นำตลาดอีกเจ้านึงก็จะเป็นของทาง ARK Invest นะครับสามเจ้านี้รวมๆกันก็เป็นลักษณะของการที่ขับเคลื่อนราคาได้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อวาน Net Flow เนี่ยอยู่ระดับ 648 ล้านนะ ถือว่าสูงมากๆ เมื่อวานเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยซื้อกันกระจายเลย แต่ต้องบอกว่า average ถ้าเป็นดู ของทาง BlackRock เนี่ย average อยู่ระดับ 247 นะ แต่ว่าเมื่อวานซื้อไป 700 กว่านะถือว่าจะเป็นภาพที่ net flow เข้ามาค่อนข้าง inflow เข้ามาแบบค่อนข้างสูงมากนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมราคา ขึ้นลงขึ้นไปแรงแล้วก็ลงแรงแล้วก็ตอนนี้กลับมาเป็นที่เดิมนะเมื่อวานต้องบอกว่าลงไป 59,000 ตอนนี้กลับมา 67,000 แล้วนะ 67,000 แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า ราคาตรงนี้เป็นจุดสังเกตที่ดีนะ ในราคาที่อยู่ที่ 66,800 นี่นะครับถ้าวันนี้เป็นลักษณะของการปิดเหนือ 60,000 ตีจำง่ายๆเลยนะ67,000 ถ้าราคาวันนี้กลับไปเหนือระดับปิดที่ 67,000 ได้จะเป็นภาพที่ดี ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าจุดตรงนี้ให้ระมัดระวังดีๆว่าราคามีโอกาสที่จะ continue trend กลับลงมาในเลนจ์ที่อยู่ด้านล่างนะคือกรอบที่ผมบอก 63,000 ถึง 60,000 ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเป็นโซนของการจุด buy zone จุดแรกใน time frame เล็กๆนะแต่ถ้าหลุดตรงนี้ต้องมองไปอีกระดับหนึ่งก็คือ 57,000 แล้วนะครับกลยุทธ์ที่ดีนะครับความผันผวนระดับนี้ยังไงเราก็ต้องใช้เวลามาช่วยนะ buy ย่อซื้อถือยาวนะครับใครที่ไม่ได้ซื้อมาเนี่ยอาจจะต้องยอมหาจุดซื้อดีๆแต่ว่าคุณจะซื้อจุดไหนเนี่ยคุณก็เล็งดีๆละกันแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยให้มันอยู่ในจุดที่เราซื้อแล้วมันพอคุ้มค่าแล้วถือได้ยาวๆหน่อยนะครับแล้วก็ให้ดูซื้อเป็นจุดๆนะประมาณนั้นไปเทียบกับตัวเอาคอยด้วยนะครับว่าจุดไหนเนี่ย BTC ลงมาแล้วจุดไหนที่จะเป็นจุดน่าเก็บของตัวเอาคอยนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสังเกตตัวเทคนิคตรงนี้ดีๆนะครับว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ไปก่อนครับ